ขับมา เก็บผลผลิตแล้วนะครับเนี่ยมะเขือเทศนะครับ ศกหนึ่งเก้าของศรีสะเกษนะครับเนี่ย โอ้ผลดกมากนะครับ ตอนนี้สุกแล้วเดี๋ยวผมจะเก็บนะครับ ส่วนหนึ่งก็เอาไว้กินด้วยนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะทำเมล็ดพันธุ์ด้วยนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าจะ ขยายพันธุ์ได้นะครับ เป็นเมล็ดพันธุ์ ศกหนึ่งเก้านะครับเนี่ย สุกแล้วนะครับนี่ดู ผลเขาสวยมากเลยนะครับ ดู ผมต้องตัดไหมนี่ ดูตัวนี้สูงมากนะครับนี่ ตัดยังไงเนี่ยตัดเป็นพวงเลย เก็บอย่างนี้เลย เก็บง่ายๆเลยนะครับเนี่ยโอ้ ดกมากครับ ที่ปลูกไว้นี่ก็ทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบต้นนะครับ ก็มีต้นตายไปด้วยนะส่วนหนึ่งก็จะมีต้นหนึ่งเป็นโรคด้วยนะครับก็เลยต้องเก็บออกนะครับ เกิดเกิดโรคจะติดต่อกันนะครับก็ต้องเก็บออกเลยนะครับ ตายไปสองต้นสามต้นแล้วที่เหลือก็อยู่รอดนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่ทั้งหมดก็เหลืออยู่ ตายไปสามนะครับก็เหลืออยู่สิบเจ็ด สิบเจ็ดต้นนะครับ นี่มาเก็บช่วงเช้าๆนะครับนี่บรรยากาศกำลังดีนะครับ นี่ผลเขาก็ประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหม ก็ดูคล้ายๆกับ มะเขือเทศพันธุ์สีดานะครับ เหมือนกันรสชาติก็จะเหมือนกันเลยนะครับก็ไว้ตำส้มตำเนาะ ผลสวยมากนะครับดู เก็บตัวที่สุกมากๆอันนี้ยังไม่สุกดีนี่นี่ถ้าสุกดีจะเป็นแบบนี้ดูดู
แดง
โอ้แดงมากนะครับดู นะครับ เห็นไหม
ลูกสวยมาก
สุกดี ให้ดูเปรียบเทียบตัวที่กำลังจะสุกเห็นไหม สีก็จะแตกต่างกันนะครับ นี่ผลตัวใหม่ก็เห็นไหมเต็มเลยนะครับข้างบน อย่างเยอะนะครับ ในรุ่นถัดไปนะครับเนี่ย ใครที่อยู่ใกล้ๆสวนนะครับก็แวะมาเยี่ยมชมได้นะครับ เนี่ย ผลกำลังสุกอยู่เรื่อยๆนะครับตอนนี้อายุได้ แปดสิบห้าวันวันนี้นะครับคือแปดสิบห้าวันนะครับก็เก็บผลผลิตไปแล้วสอง สองสามรอบแล้วนะครับลูกค้าก็มาอยากมาเห็นแล้วก็อยากได้นะครับอยากได้ก็เลยขอ ขอลองลองไปชิมหน่อยนะครับ เก็บเก็บง่ายๆแบบนี้เลยนะครับนี่ดูถ้าใครชอบกินสดนะครับ กินได้เลยนะครับ มะเขือเทศนี่ปลูกได้หลายสายพันธุ์นะครับตั้งแต่ที่ปลูกมาก็โหเยอะ เริ่มต้นเลยที่ปลูกก็เป็นสีดาก่อนเลย นะครับที่เราทำคลิปปลูกนะครับปลูกคลิปเก่ามากนะครับวิธีปลูก เอ่อมะเขือเทศพันธุ์สีดานะครับคลิปนั้นน่าจะสองปีแล้วนะถ้าใครติดตามผมตั้งแต่นู่นแหละนะสองปีสามปีที่แล้วนะครับวิธีปลูกมะเขือเทศพันธุ์สีดานะครับตั้งแต่นู่นก็ถัดมาจากนั้นก็มาปลูกมะเขือเทศ เชอร์รี่นะครับเชอร์รี่ก็ดีนะครับแบบว่ากินสดได้อร่อยมากเป็นอะไรที่น่าปลูกนะครับผมไปดูฝั่งนู้นนะครับ ดูฝั่งด้านหน้าเห็นไหม นี่โรงเรือนผมก็ทำ มุงแค่หลังคา ใส่แค่ผ้ายางแค่นั้นเองนะครับไม่ได้พรางสแลนพรางแสงอะไรนะครับ มาดูระบบรากเขาหน่อยนะครับ ก็เติมน้ำไปแล้วจะสามรอบแล้วนะครับเติมน้ำเติมปุ๋ยเขานะครับ ก็เลี้ยงน้ำปุ๋ยให้อยู่ประมาณนี้นะครับเพราะว่ากระถางเขาทรงเขาลึกนะครับคือท่วมโคนต้นไม่ได้แล้วนะครับก็คือ เขาจะมีรากอากาศนะครับเขาจะ ขาดอากาศแล้วก็เขาจะตายนะครับ ใครที่อยากจะลองปลูกก็ ก็สามารถไปดูคลิปปลูกได้นะครับหรือมาทักมาสอบถามหรือเข้ามาเรียนรู้ที่สวนก็ได้นะครับยินดี ต้อนรับนะครับ เราจะให้คำแนะนำนะครับการปลูกแบบน้ำนิ่งนะครับปลูกไว้แค่กล่องสองกล่องนี้ก็พอแล้วนะครับนี่เห็นไหมเขาก็แตกแขนงเยอะมากนะครับ ในกระถางโฟมก็ไม่มีอะไรมากนะ เศษโฟมนะครับเนี่ย ใครจะใช้เป็นขุยมะพร้าวก็ได้นะครับหรือเป็นเศษฟองน้ำก็ได้ ก็แล้วแต่เลยแค่มายึดลำต้นแค่นั้นเองนะครับมีหน้าที่ยึดลำต้น เดี๋ยวผมเก็บนี่ก็เอาไปกินด้วยนะครับแล้วก็ พาพาเอาเมล็ดพันธุ์นะครับ นี่เนี่ยเมล็ดพันธุ์เขานะครับ ยิงให้ดูเห็นไหม นี่ครับ หนึ่งผลนี่ได้เยอะเลยนะครับนี่ได้หลายเมล็ดนะครับนี่
เนื้อน่ากินมากเลย
เนื้อฉ่ำมากนะครับเนื้อนี่แบบฉ่ำมาก ดูเนื้อเขานะครับ โอ้ ดูแกให้ดูอีกนี่ หนึ่งผล เนื้อยังฉ่ำนะครับดู
เมล็ดก็เยอะเนาะ นี่ นี่
ดูครับฉ่ำมากโอ้
น่าอร่อยอ่ะ หวานเจี๊ยบ
ดูหน้าหวานนะครับแต่ก็เปรี้ยวนะครับเปรี้ยวไปตำส้มตำนะครับ เดี๋ยวรอแบบว่าผมก็จะ เอาไปตากนะครับเอาเมล็ดควานควานเอาเมล็ดไปตากแห้งๆนะครับ เก็บไว้ให้รักษาให้ดีแล้วก็มามาเพาะใหม่นะครับจะลองเพาะใหม่นะครับ เห็นสวยๆก็เก็บนะครับนี่ดู ใครอยากมาเก็บด้วยตัวเองก็มาได้นะครับตอนนี้นะครับ ผลกำลังดกเลยนะครับนี่ ลูกสุกใหม่ก็เต็มเลยนะครับนี่กำลังจะสุกก็มีเยอะเลยนะครับ เยอะเลย ดูดูตัวนี้โอ้ย สวยงามมาก นี่เก็บให้หมดเลย นะครับ โอ้ตัวยังไม่ไม่แดงมาก ปล่อยไว้ก่อน เก็บตัวที่แดงมาก มีความสุขนะครับเนี่ย มีความสุขแบบบอกไม่ถูกนะครับเนี่ย คือเราได้ปลูกเองเรารู้สึกแบบมีความสุขจริงๆนะครับ มันปลูกง่ายนะเราไม่ได้ทำอะไรมากนะครับตั้งแต่ผมลงปลูกนี่ก็ โอ้นี่นี่ก็แปดสิบกว่าวันเนาะแปดสิบวันผมก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ต้องมาถอนหญ้าไม่ต้องมารดน้ำนะครับนี่ น้ำก็อยู่ในกล่องแล้วมีปุ๋ยอยู่ในตรงนี้แล้วปุ๋ย เอ บี นะครับ น้ำแห้งก็เติมน้ำเติมปุ๋ย เอ บี นะครับแค่นี้เองนะครับการดูแล ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับฉีดฮอร์โมนนี่ผมก็ไม่ได้ฉีดนะครับฉีดพ่นฮอร์โมนต่างๆไม่ได้บำรุงเรื่องดอกเรื่องผลติดผลเขานะครับ เพราะว่าเรื่องถ้าเรื่องติดผลนี่แค่ทำโรงเรือนนี่ให้มีอากาศถ่ายเทแค่นั้นเองนะครับรอบๆโรงเรือนนี่ ให้มีอากาศถ่ายเทแค่นั้นเอง เดี๋ยวลมก็จะพัดผ่านเดี๋ยวเกสรเขาก็จะแบบผสมเกสรกันเองนะครับรุ่นต่อไปนะครับก็เต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ย เก็บกินได้ยาวๆนู่นแหละร้อยวันนู่นแหละกันอีกนานนะครับ สี่ห้าเดือนนะครับนี่ เก็บกินยาวๆจนถึงปีใหม่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ มะเขือเทศที่ผมปลูกนี่ เรื่องเรื่องของศัตรูนะครับผมยังไม่ไม่เจอนะครับส่วนที่ที่ต้นตายนี่ไม่ใช่เรื่องแมลงอะไรมารบกวนนะ ระบบน้ำน่าจะมีปัญหานะครับต้นพันธุ์เขาไม่สมบูรณ์นะครับเขาก็เลยแบบอ่อนแอเขาไม่แข็งแรงเขาก็เลยตายนะครับที่ผมสังเกตนะครับ ก็ตายไปแล้วสองต้นสามต้นล่าสุดนะครับ อยู่ดีก็ตายเฉยๆนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับเพราะว่ามะเขือเทศนี่เขาชอบอากาศเย็นนะครับไม่ชอบอากาศร้อน ส่วนคนส่วนใหญ่เขาเขาก็จะปลูกในช่วงหน้าหนาวนี่แหละนะครับหน้าร้อนจะปลูกยากนะครับ อาจจะเป็นถ้าช่วงช่วงหน้าร้อนจริงๆนี่ผมอาจจะใช้สเลนพรางแสงช่วยเขาเพื่อให้อากาศนี่เย็น เพราะมะเขือเทศเขาไม่ชอบความร้อนนะครับชอบแสงแต่ไม่ชอบความร้อนนะครับดู ดูผมเก็บมาเห็นไหมสวยมากนะครับ
อันนี้เก็บยังไม่หมดนะ
โอ้แค่นี้สวยมากเลยนะครับเนี่ย ได้ผลแล้วนะครับนี่ใครอยากลองปลูกทำตามก็ลองปลูกได้นะครับปลูกในกล่อง กล่องกุ้งก็ปลูกได้นะครับผมก็เคยทำวิธีปลูกในกล่องกุ้งให้แล้วนะครับ กล่องกุ้งเองก็ปลูกได้นะครับมะเขือเทศนะครับ ดูแลยาวๆนะครับส่วนใครที่แบบว่าไม่อยากเติมน้ำเขาบ่อยแล้วก็ปลูกใส่กล่องใหญ่ๆขึ้นมาหน่อยนะครับอันนี้ที่ผมปลูกเนี่ยเป็นกล่องยี่สิบห้ากิโลนะครับ ก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ดูแลยาวๆนะครับ ถ้าใครจะปลูกก็ ปลูกในกระถางสี่นิ้วก็ได้นะครับ กระถางมันอาจจะตื้นขึ้นมาหน่อยเราเราเราสามารถเติมน้ำได้เยอะขึ้นนะครับตัวนี้ก็เป็นกระถางลึกนะครับมันก็เลยเห็นไหม กระถางลึกผมก็เลยเติมน้ำเต็มกล่องไม่ได้นะครับ กระถางก็น่าจะสูงเอ่อลึกลึกประมาณนี้ก็ยังดีนะครับกระถางสี่นิ้วนะครับอันนี้มันอันนี้ตัวตัวนี้มันเป็นกระถางหกนิ้วนะครับมันก็เลยลึกมาหน่อย ผมก็เลยเติมน้ำเยอะไม่ได้นะครับ ก็เผื่อเป็นไอเดียนะครับเผื่อใครอยากจะไปทำดัดแปลงทำตามนะครับส่วนอุปกรณ์การปลูกเรามีให้นะครับเป็นปุ๋ย เอ บี หรือกล่องโฟมทุกๆขนาดนะครับมะเขือเทศเชอรี่นะครับก็จะมีอยู่หน้าร้านนะครับส่วนส่วนเมล็ด พันธุ์สกเนี่ยที่ผมปลูกนะครับเนี่ยสกหนึ่งเก้านะครับตอนนี้ก็อาจจะมีส่วนน้อยก็กำลังเริ่มเก็บผลผลิตนะครับแล้วก็รอไปตาก ตากแห้งตากเมล็ดนะครับรอให้แห้งก่อนเพื่อที่จะมั่นใจว่าสามารถสามารถนำไปปลูกต่อได้นะครับมะเขือเทศพันธุ์สกหนึ่งเก้านะครับมะเขือเทศเชอรี่แดงนะครับ ที่เรามีจำหน่ายอยู่ตอนนี้นะครับ ส่วนใครที่อยากอยากปลูกพันธุ์อื่นๆ เป็นพันธุ์ซีดาหรือพันธุ์อะไรก็ตามที่เราอยากจะปลูกนะครับ ก็สามารถไปซื้อตามร้านเกษตรได้นะครับ วิธีปลูกก็เหมือนกันนะครับ ก็ง่าย ๆนะครับ หากใครต้องการสอบถามนะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับการปลูกต่างๆนะครับ การเรียนรู้ต่างๆ อะไรก็ตามนะครับ ก็ทักมาสอบถามได้ ก็ยินดีให้คำปรึกษาส่วนอุปกรณ์การปลูกเราก็มีให้ครบนะครับเผื่อใครสนใจนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับ